My God มันสวยมากท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ขึ้นไป ดูมหาปราสาทนะคะ ไปไหว้พระศิวะเจ้านะคะ <coughs> ที่ไม่เคยเห็นเลยก็คือที่ปลูกไว้ตามซุ้มต่างๆ เนี่ย รู้สึกว่ามางวดนี้ happy มากค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวอาจารย์ยโสธราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่เขากระโดงนะคะ ไม่ทราบว่าผู้ที่มาด้วยเนี่ยเคยเห็นเขากระโดงไหมคะ
อืมใช่
หาเคยพาแฟนมาเที่ยวเขากระโดงไหมคะ
ไม่
อันนี้ละเขาเล่นแบบนี้เพื่ออะไรนี่ ให้วิ่งออกกำลังกายเหรอ
เล่นวอลเลย์
เออ แล้วก็เสร็จจากนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยวเขากระโดง เดี๋ยวเราไปดู กันว่า โอ้ก็ทำถนนทำอะไรได้ดีมากเลยนะ แบบเขาวางแผนไว้ดีมากเลยจริงๆ เนี่ย แต่ต้องใช้การดูแลแบบอย่างมากเลยนะ เพราะหนึ่งน้ำต้องจำเป็นเนี่ย เฉพาะแต่ถมดินเนี่ยก็หมดไปเป็น หลายร้อยล้านแล้วนะเนี่ย เป็นร้อยล้านแล้วนะคะ ดินเนี่ย หรือว่าดินเขาเป็นแบบนี้เอง เราต้องเดินเที่ยวให้มันทั่วสิ อุตส่าห์มาทั้งทีแล้วเนาะท่านผู้ชมค่ะ แม่ <coughs> พูดอะไรผิดไปหรือเปล่า พระศิวะ ให้พรนะคะ บอกว่าเธอจะเจอ คนหล่อ คนรวย เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน เขาหล่อดังเทพนิยาย แล้วเขาจะมา แอบรักเธอยโสธราเตรียมตัวเป็นเศรษฐีนีได้แล้ว โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ไม่รู้จะต้องเสียใจหรือไม่ต้องรู้ต้องดีใจ โอ้มีงูตายด้วย <coughs> โอ้เฉพาะแต่แค่ต้นไม้รอบนี้ก็ นั่นแหละ โอเค โอ้แต่เฉพาะถมดินนี่ก็ เยอะแล้วนะคะ
ใครเป็นเจ้า
น่าจะไม่ทราบเหมือนกัน น่าจะ คนที่ มีชื่อเสียงในจังหวัดสุรินทร์ในจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ คือคนที่ริเริ่มสร้างนี่แหละ เขาน่าจะมี งบประมาณ ที่ตกลงมาแล้วก็ทำขึ้นมา ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ตรงนู้นเขาคืออะไร
สนามแข่งรถ
อ๋อ
ดูทางก็รู้แล้ว
โอ้ มีเพื่อนเขาพาให้มา เขาว่ามาเที่ยว ตรงนี้ตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าโอ้ ไปเที่ยวทำไม มันเป็นมีอะไรเหรอสนาม มีแต่เฉพาะสนามแล้วจะไปทำอะไร บางทีเขาก็มาดูดาราเนาะมาดู นักเตะบอลที่เป็นระดับ top 10 ระดับที่มีชื่อเสียงในโลกอย่างเงี้ยค่ะเขาเดินทางมาเขาก็มาซ้อมที่นี่มา เตะบอลมาซ้อมมาแพ็กทีมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> คนเขาก็มาดูกันแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะคะดูคนดังนะ ก็จะเป็นแหล่งรวม สำหรับเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น กิจธุระนะเป็นธุรกิจเป็น business อะไรบางอย่างนะคะที่เป็นกีฬาในเรื่องของการเตะบอลต่างๆสปอนเซอร์อะไรก็จะหลั่งไหลเข้ามา คนก็จะรู้จักในนามของจังหวัดบุรีรัมย์ <coughs> นะคะบุรีรัมย์ในทีนี้พารามีการพัฒนา <coughs> นักเตะเนาะระดับทีมชาติที่มาจาก จังหวัดบุรีรัมย์หรือจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้ กลุ่มคนในประเทศไทยรู้จักจังหวัดบุรีรัมย์มากขึ้นแล้วก็เข้ามา ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ กีฬามากขึ้น จากนั้นเมื่อการกีฬามีการเติบโตทั่วโลกนะคะเขาก็จะบินมา แน่นอนแล้วว่าเขาอาจจะรู้จักแบงคอกคือ กรุงเทพนะคะของประเทศไทยแต่ว่า อันดับที่สองที่เขาจะต้องรู้จักเลย นั่นก็คือ บุรีรัมย์ เมืองบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ แหล่งต่อไปที่เขาจะต้องทำความรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็ที่เขาจะต้องไป เซลฟี่ไปท่องเที่ยวนะคะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าแต่จะเป็น ปราสาทเมืองตำ อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง แล้วก็แหล่งต่อไปก็จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของบุรีรัมย์ที่จะถูกการโปรโมทแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมหรือศิลปะการแสดงไม่ว่าแต่เป็นนางอัปสรา แล้วก็หัตถกรรมพื้นเมืองการแสดงพื้นเมืองต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็จะถูก หยิบยกมาเพื่อโปรโมทนะคะแล้วก็เพื่อ เชิดชู ให้เกิดการ รับรู้นะคะใน นามของ ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่ มีอยู่ใน พื้นที่นะคะของเรา นี่ก็คือสิ่งที่จะนำมาซึ่งผลสำเร็จนะคะในการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น แต่ก็จะต้องอาศัยพื้นที่หนึ่งนะคะที่จำเป็นจะต้องให้เขารู้จักเราในฐานะเป็นพื้นที่นะคะเพื่อการกีฬาหรืออะไรเนี่ยแต่จะต้องเป็นชื่อเสียงมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่พอนะคะเราเป็นที่สิ่งที่ทั่วโลกเดินทางเข้ามานะคะสิ่งเหล่านี้เองก็จะกลายเป็นเหมือนลักษณะว่าได้สร้างประตูแห่งการต้อนรับ แล้วก็ได้สร้างธุรกิจแห่งการเรียนรู้กันเพิ่มมากขึ้น สิ่งต่างๆก็จะตามเข้ามาอย่างมากมายหลากหลายนั่นเองนะคะ